ไอ้ตีขี้แตกไอ้ตีขี้แตกไอ้ตีขี้แตก
ลูกครับ ลูกมีความสุขไหม
มีครับ
พ่อสัญญานะ พ่อจะดูแลลูกให้ดีที่สุด เท่าที่พ่อจะทำได้
ครับ
สวัสดีครับผอ
สวัสดีค่ะ
ผมก้องเกียรตินะครับ ผมย้ายมาดูแลสัมปทานอยู่แถวนี้นะครับ ผมเลยย้ายลูกมาเรียนที่นี่ครับ
ยินดีค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณก้องเกียรตินะคะ ที่ไว้ใจเรา คุณก้องเกียรติมีอะไรที่จะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มี
มีเรื่องหนึ่งครับ
มีเรื่องอะไรคุณก้องเกียรติสอบถามได้เลยค่ะ
ผมอยากขอให้ผอ.ดูแลลูกผมเป็นอย่างดีนะครับ ผมไม่อยากให้เขาต้องลำบากครับ ถ้าผอ.ต้องการอะไรบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดผอ.มีหรือยังครับ หรือว่าเป็น แอร์ดีไหมครับ ห้องนี้ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับ ผอ.มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณก้องเกียรติมากนะคะ
ครับ ผมแค่อยากให้ลูกผมได้รับการดูแล อย่างน้อยให้ผมได้มั่นใจอีกสักนิดนึงก็ยังดีครับ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องที่ผอ
เอออย่าบอกนะว่าเป็นการที่หนู
ใช่ค่ะหนูว่ามันไม่ถูกต้อง
แล้วหนูจะให้ครูช่วยยังไงคะ
ครูช่วยแจ้งร้องเรียนได้ไหมคะ
หนูแน่ใจนะ
ค่ะ
โอเคมา
ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ถูกร้องเรียนว่ามีพฤติการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เรียกรับทรัพย์สินเป็นเงินจากผู้ปกครองเพื่อแลกกับการดูแลบุตรหลานเป็นพิเศษ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนผอ.มีเรื่องที่จะพูดคุยกับนักเรียน เป็นเรื่องที่ใหญ่มากผอ.ขอชื่นชมนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ในความกล้าหาญของเขา เขากล้าที่จะไม่ยอมให้เหตุการณ์ที่เขาพบเจอ ซึ่งเขาเห็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทุจริต ไม่ว่าคนที่ทำผิดนั้นจะเป็นใครก็ตาม เหตุการณ์นี้ผอ.ไม่โกรธผอ.ดีใจต่างหากที่โรงเรียนของเรามีคนกล้า และไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ว่านักเรียนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม ขอให้นักเรียนทุกคนปรบมือให้กับความกล้าหาญของนักเรียนคนนั้นด้วยค่ะ
ผอ.คะ ทำไมผอ.ชื่นชมนักเรียนคนนั้น ทั้งที่เขาทำให้ผอ.โดนตรวจสอบคะ
ตรวจสอบเรื่องอะไรลูก
ก็ที่ผอ.รับเงินของพ่อกิติไม่ผิดหรอคะ
รับเงินอะไรลูก อ๋อ วันนั้นน่ะเหรอ หยุดความตั้งใจของคุณเถอะค่ะ ต่อให้ดิฉันเดือดร้อนแค่ไหนดิฉันก็ไม่รับ และที่สำคัญ การดูแลเด็กเป็นหน้าที่ของสถานศึกษาและครูเราทุกคนที่จะต้องดูแลนักเรียน ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกของใครก็ตาม มันเป็นหน้าที่ของเราค่ะผอ.นึกถึงโอกาสที่นักเรียนจะได้รับผอ.ก็เลยเสนอทางเลือกให้กับพ่อของกิตติก็เท่านั้นเอง
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูมีอีกเรื่องที่จะบอกผอ.ค่ะ
เรื่องอะไรล่ะคะ
หนูเป็นคนร้องเรียนผอ.ให้โดนตรวจสอบเองค่ะ หนูขอโทษนะคะ
ผอ.ดีใจมากนะ ที่หนูไม่นิ่งเฉยต่อการทุจริต
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีตำแหน่งอะไรก็ตาม ที่สำคัญหน้าที่ของ
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ครู มีหน้าที่ดูแลนักเรียนให้มีความปลอดภัย
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
และมีการเรียนอย่างมีความสุข
มันจะเป็นเช่นไร
เป็นหน้าที่ของครูทุกคนค่ะ
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่ม ใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี